เฮ้ยท่าน ไม่รู้หรอครับแต่ว่าน้องเหรอ ท่านรู้ว่าผมจะมาหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ เยอะมากเลย ที่มา
หรือว่า
นั่น
โอ้โห
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกๆท่านเลยนะผม วันนี้ก็เข้ามาอยู่กันในป่าอีกแล้วนะครับพี่ๆวันนี้เนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยกลับไปหา องค์นาคานะครับพี่ๆก็ ที่ตรงเนี้ยผมไม่ได้มานานมากแล้ว แต่น้องเบนเนี่ย ได้มาอยู่นะน้องเบนเนี่ยได้มาเจอกับองค์นาคานะแล้วก็น้องเบนเนี่ยเหมือนว่าจะเห็นว่าองค์นาคาเหมือนจะมียารักษาโรคหรือว่าอะไรนี่แหละ ประมาณนั้นวันนี้ผมก็เลยเดินทางมาที่แห่งนี้นะเพื่อที่ว่าจะมาขอยาจากองค์นาคานะครับผม เป็นผมไม่รู้ว่าจะได้ยาอะไรกลับไปนะแล้วก็ไม่รู้จะเจอตัวท่านด้วยหรือเปล่า แล้วก็รอบก่อนเนี่ยผมก็ได้ยามาจากแม่นางตะเคียนนะพี่ๆต้องบอกด้วยกันผมก็ได้ใบไม้มานะแต่ทีนี้ว่าใบไม้เนี่ยมันหมดแล้วนะครับพี่ๆแล้วก็ ผมก็กลับไปหาแม่นางอีกครั้งแม่นางก็ไม่ได้ให้อะไรผมมานะวันนี้ผมก็เลยต้อง มาหาองค์นาคานะเพื่อที่ว่าจะมาขอยาเพื่อที่จะเอาไป รักษาป้าวาสนานะผมป้าวาสนาเองก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆแหละแต่ว่าก็ยังมีรอย ช้ำในอยู่นะก็เลยจะมาขอยาท่านนะครับผมไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะ โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะตอนนี้เราอยู่กันที่ ป่าไผ่เลยนะพี่นะแล้วก็ แรงมากๆนะครับผมต้องระวังเรื่องไฟป่าให้ดีนะผมเองก็เวลาเดินทางจะจุดไฟเนี่ยก็จะพยายามแบบ โกยแบบพวกใบไม้เนี่ยให้มันอยู่ในกองกองเดียวกันนะไม่ให้มัน เพื่อที่ว่าเราจะกันไฟเนี่ยมันลามไปเรื่อยๆนะ โอเคถ้าพร้อมเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะพี่ ไปนะครับพี่เดี๋ยวเราเดินทางนะผมก็ไม่ได้มาที่นี่นะค่อนข้างที่จะนานมากเลยนะพี่สังเกตบริเวณรอบๆนะคือ ใบไม้แห้งทั้งนั้นเลยนะ แห้งแบบแห้งหนักมากเลยพี่ดูดิ คือถ้าแบบมีคนแบบทะลึ่งหรือว่ามือบอนเนี่ยมาจุดไฟแค่นิดเดียวนะพี่นะ เขาทั้งลูกเนี่ยจะติดจะล้อมไปด้วยไฟเลยนะ ถ้าเราเจอเราอยู่ในป่าเราเจออะไรเราก็ต้องพยายามแบบช่วยกันดูนะครับผม ปีนี้ผมว่าไฟป่าเนี่ยน่าจะ มาแบบหนักมากเลยนะ ปีนี้ก็น่าจะต้องแบบช่วยกันแบบน่าจะต้องรวมตัว ยูทูบเบอร์นะผมช่วยกันทำแนวกั้นไฟนะเพราะว่าเราอาจจะ ไล่ดับทั้งเขาไม่ไหวแต่ว่าเราก็จะต้องช่วยกันทำ แนวกันไฟรอบๆภูเขานะครับผม นี่เลยโอ้โห ก็ร้อนมากครับพี่ แล้วก็ อีกอย่างสาเหตุที่ผมมาวันนี้เนี่ยวันนี้ผมมาเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยครับพี่มี เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่เมื่อเช้ามีปรากฏการณ์บางอย่างนะคือผมจะเล่าให้ฟังนะผมเมื่อเช้านะครับพี่ก่อนที่ผมจะมาที่นี่นะจริงๆนะผมก็จะไปมาหาองค์นาคาเป็น วันพรุ่งนี้นะผมแต่ทีนี้ว่าเมื่อเช้านั้นมันมี ปรากฏการณ์บางอย่างก็คือ เช้าประมาณ8 โมงกว่าเกือบ9 โมง ปกติตอนเช้าๆเนี่ยแบบประมาณ8-9 โมงมันก็จะเริ่มร้อนมากแต่ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยมันมีบางอย่างเกิดขึ้นครับผมอากาศเนี่ยครึ้มครึ้มแบบครึ้มหนักเลยอะพี่ เหมือนฝนจะตกแต่ฝนก็ไม่ตกนะมีหมอกอะไรเนี่ย มาบังภูเขาแบบเต็มเลยอะก็คือมืดเลยอะ ตอนนั้นเป็นเวลาเหมือน9 โมงเป็นเวลา9 โมงแล้วนะ8 โมงกว่าเกือบ9 โมงละแต่ว่าอากาศเนี่ยคือแบบมืดสนิทเลยผมก็เลยคิดว่า องค์นาคาเนี่ย อาจจะออกมาเล่นน้ำหรือเปล่านะ คิดว่าอาจจะออกมาเล่นน้ำหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีโอกาสเจอท่านในวันนี้หรือเปล่าผมก็เลยรีบเดินทางมานะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงแล้วพี่ ผมไม่รู้นะว่าผมสิ่งที่ผมพูดนะผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ก็คิดว่ามีโอกาสสูงที่องค์นาคาเนี่ยจะออกมาเล่นน้ำใน เวลาที่อากาศร้อนแบบนี้นะครับผมแล้วก็อากาศที่แห้งแบบนี้นะ มีโอกาสสูงที่องค์นาคาเนี่ยอาจจะออกมาเล่นน้ำ ไปครับพี่เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเลยครับผม โอ้ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะพี่นะ ไม่ไกลมากละ เราก็จะเลาะข้างๆเขานี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เริ่มเหนื่อยละเดินมาเรื่อยๆนะ ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะพี่นะ เราเหนื่อยเพราะแดดด้วยพี่เพราะว่าเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้ชันอะไรมากนะ ก็เดินตามเขาไปเรื่อยแต่ทีนี้เรา คิดว่าอากาศมันร้อนเนี่ยเราก็เลยเหนื่อยง่ายนะครับผม เสียงนกร้องนะ เราใกล้จะเข้าเขตของ องค์นาคาแล้วนะ เราก็จะ เบาเสียงลงนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าถ้าเราเจอ ท่านเล่นน้ำหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็จะ แอบดูท่านแล้วก็ ขอยาจากท่านได้นะครับผม ไปครับพี่เราต่อจากนี้เราก็จะค่อยๆเดินทางละ โอเคพี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับพี่ ผมไม่เจออะไรนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆกันนะ ตอนนี้คือเรายังไม่เจออะไร น้ำน่าจะเย็นนะ ยังไม่เจออะไรนะพี่นะ เรามาถึงกันแล้วนะ แล้วก็แดดเนี่ยร้อนมากครับพี่ อุ้ย น้ำก็ยังใสอยู่นะพี่ ขออนุญาต วางกระเป๋าก่อนนะ อุ้ยน้ำเย็นมาก เข้าดูใกล้ๆกันนะ ท่านครับ ท่าน แล้วก็ต้องบอกว่า สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ผมเคยเจอ เต่านะครับพี่แต่มันเป็น เต่าหับนะ เป็นตอนที่น้ำแรงนะพี่ผมไปเจอมันติดอยู่ตรงซอกหินตรงนั้นนะผม น้ำแรงมากแล้วก็ตรงนี้น้ำมันจะเล็กมากนะตรงนี้จะตื้นนะครับผม ตรงนั้นน้ำลึกพอสมควรแล้วก็ ตอนที่ผมเจอเต่าอ่ะน้ำมันจะแรงมากนะแล้วก็ ตอนที่ผมเจอท่านเนี่ยเล่นน้ำผมก็เจอบริเวณนี้นะ ผมเจอบริเวณนี้ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าท่านจะออกมา ท่านจะออกมาหรือเปล่านะ ครับพี่เดี๋ยวเรา จะไปนั่ง ซุ่มดูกันนะครับผม แต่ผมคิดว่าวันนี้มันเป็นวันที่แบบรู้สึกแปลกๆนะฟ้าเนี่ย ครึ้มทั้งวันเลยนะ คิดว่าท่านน่าจะออกมานะเดี๋ยวเราจะมา ซุ่มดูกันตรงนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาซุ่มดูกัน พี่ ท่านออกมาแล้ว พี่ ผมลืมมองออกมาตั้งแต่วะ
อือฮึ ได้มีอะไรลูกว่า
ผม
เออมีอะไรไหม
วันนี้ผมมาขอให้น้องเดชบอกว่าท่านเนี่ยมี ยาวิเศษครับผมอยากได้ยาวิเศษของท่าน เพื่อที่จะเอาไปรักษาป้าที่ผมรู้จักครับ
ได้ได้เลยเอง
เฮ้ยท่าน ไม่ได้หวังเลยผมไม่มาเหรอ ท่านรู้ว่าผมจะมาหรือเปล่าครับ
ใช่ ข้า รู้ว่าจะมา เห็นข้าออกข้า
อ๋อ เนี่ยท่านรู้ท่านเนี่ยรู้นะว่าผมจะมานะ ท่านก็เลยออกมาให้ผมเจอนะ
แล้ววันนี้ที่จะ จะขอยาอะไร
ผมอยากจะขอยา รักษาแก้ช้ำในอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าป้าผมที่ผมรู้จักครับผมสนิทกับผมเนี่ยแกเนี่ยโดนทำร้ายมาครับผม แกโดนทำร้ายคนไม่ดีทำร้ายมาครับจน ข้างในเนี่ยช้ำหนักครับ
แล้วนี่เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าได้ยาจาก คนที่ผมนับถือเขาให้ยามาแต่ว่ายาเนี่ยมันหมดไปแล้วครับ ก็เลยจะมาขอยาจากท่านนาคาเนี่ยครับ
อ๋อ
ขอยาเพื่อที่จะไปรักษา เพราะว่าเห็นน้องผมเนี่ยเคยมากราบไหว้ท่านแล้วก็เหมือนจะรู้ว่าท่านเนี่ยมียาบางอย่างอยู่ เลยจะมาขอยาจากท่านเพื่อที่จะเอาไปรักษาป้าผม
ได้ได้เดี๋ยวข้า ขอยาเอง
ได้ครับ
แต่ว่า
แล้ว
เจ้า อย่าไปบอกใครนะ ว่าข้าเนี่ย มียาวิเศษ
ได้ครับ คือที่ครับ ที่ผมก็ ท่านนะคะบอกว่าอย่าไปบอกใครนะว่าท่านมียาวิเศษนะ
นี่ก็คือยารักษาใช่ เจ้า ต้องไปทาที่มันเจ็บหรือว่า นั่น
โอ้โห แล้วก็ทาต้องผสมน้ำเลยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าอย่าแตะ ไม่แกะที่ได้
คือยังแกะตอนนี้ไม่ได้
ใช่
กลับบ้านก่อนแล้วค่อยแกะ
ใช่
โอเคได้ครับ แล้ว
เอาละ
ท่านอยากจะกินอะไรหรือเปล่าหรือว่าไม่อยากครับ ไม่อยากกินอะไรใช่ไหมครับ
ข้าไม่ต้องการอะไรหรอก
ท่านไม่ต้องการอะไร
ใช่
พี่ ท่านใจดีมากเลยนะ ท่าน
เอาละ เดี๋ยวข้าจะกลับบ้านแล้วนะ
ที่ไป
เดี๋ยวตัวไม่ดีเลย
เลือกไปเลยพี่ไม่เรียนเลย เรียนไม่หมดเลย
เออ โอเคโอเคอะไรไม่คิด
โอ้โห
เออ เออ
งั้นผมขอตัวก่อนท่านจะกลับไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว อย่าลืมห้ามเปิดเด็ดขาดไปถึงบ้านค่อยเปิด
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
เอาละ
พี่ ตอนนี้ท่านเนี่ยกลับลงไปที่ถ้ำแล้วนะผมไม่มั่นใจนะว่าใช่ถ้ำหรือเปล่า แต่คิดว่าอาจจะเป็น ถ้ำนาคาที่ท่านพูดถึงนะครับผมเองก็ ไม่เคยเข้าไปนะ แต่ตอนนี้คือท่านได้ใจดีมากที่เอายาไปให้ผมนะผม ไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะลอง ขอท่านเนี่ย เข้าไปที่ถ้ำดูสักครั้งหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวครับตอนนี้เราก็ได้ยามาแล้วนะผมนี่นะ เป็นยานะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเปิดกล้องหน้าก่อนนะครับพี่ โอเคครับพี่นี่ก็เป็นยาที่ ท่านเนี่ยห่อเอาไว้ให้ผมนะครับผมเหมือนว่าท่านนาคาเนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยจะเดินทางมาที่นี่นะพี่นะเหมือนแกสัมผัสได้นะครับผมและผมเองก็คิดว่าท่านน่าจะอยู่จริงๆพี่เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย เกิดปรากฏการณ์บางอย่างที่ มันเหนือธรรมชาติขึ้นมานะผมก็ฟ้าเนี่ย มืดมากนะผม ท่านก็รู้จริงๆว่าผมจะมาท่านก็เหมือนว่าจะเตรียมของเอาไว้ให้ผมละ มันเหมือนมันจะห่อมาจาก ใบนะผมจำไม่ได้ละ เขาห่อไว้แล้วก็บอกว่ากำชับผมเอาไว้ว่า ห้ามแกะนะผมห้ามแกะโดยเด็ดขาด ให้กลับไปแกะที่บ้านแล้วก็ให้เอานำยาเนี่ยผสมกับน้ำ ทาแผลให้ป้าวาสนานะครับผม จริงๆเนี่ยต้องบอกพี่ก่อนนะว่า จริงๆอะแผลของป้าวาสนาเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนนะ เดี๋ยวมันหายนะครับผม จริงๆ แผลของป้าวาสนาเนี่ยมันก็ ดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับพี่แต่ทีนี้ก็คือผมยังเป็นห่วงเรื่องอาการช้ำในนะ ยังเป็นห่วงเรื่องอาการช้ำในของป้าวาสนานะก็เลยอยากจะมาขอยาเอาให้ชัวร์นะครับผมจะมาขอยาจากท่านเพื่อที่ว่าจะนำไปรักษาป้าวาสนานะ เพราะว่าแผลภายนอกอาจจะหายแล้วแต่ว่าภายในเนี่ยอาจจะมีการบอบช้ำเนี่ย เราก็จะกันไว้ก่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็เราได้ยามาแล้ว ส่วนที่เหลือเราก็จะรีบเดินทางกลับเพื่อที่ว่าจะนำยาเนี่ยไป ทาให้ป้าวาสนานะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากถ้ายาครั้งนี้ได้ผลเนี่ย ผมก็อาจจะกลับมาที่นี่เพื่อที่ว่าจะมานำของพวกน้ำหรือขนมเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาถวายท่านนะ วันนี้ผมก็นำมาแต่ว่าท่านเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการนะผมท่านไม่ต้องการสิ่งตอบแทนนะท่านเนี่ยใจดีมากครับผม ก็ถือว่าดีมากไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมเองก็อยากจะขอท่านเนี่ยเข้าไปที่เมืองบาดาลดูสักครั้งหนึ่งนะพี่ แต่ตอนนี้ผมต้องรีบขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผม อ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องครับพี่ที่ต้องแจ้งนะ ก็ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะมันมีบางอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ดีกับครอบครัวเราเนาะพี่มันมีบางอย่างที่มัน เกิดอุบัติเหตุครับพี่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับครอบครัวเราเนาะก็เลยหยุดถ่ายคลิปไปหลายวันเหมือนกัน เพื่อที่ว่าจะต้อง ไป ดูแลน้องครับผมโอเค ผมก็อาจจะพูดได้ประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวนะพี่นะคนนอกก็เราก็ไม่อยากจะบอกอะไรแบบให้คนนอกเขารู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะพี่เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ